และตอนนี้ไซมอนบอลไทยยืนกับคุณแม่นะฮะคุณแม่ของคุณอนุมัติ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเจ้ามาร์กนั่นเองโอ้โหวิ่งขึ้นสุดลงสุดเหลือเกิน
ค่ะ อืม
แม่ครับวันนี้ภูมิใจไหมลูกชายได้สามแต้มในบ้าน
ภูมิใจมากค่ะ
อ่า
ภูมิใจมาก เป็นสิ่งที่แม่ แม่คือ
อืม
เอฟ ซี ตัวจริงค่ะไม่ว่าลูกแม่จะอยู่บนนั่งอัฒจันทร์สำรองหรือว่าอยู่ในสนาม
อ่า อ่า
แม่จะอยู่บนอัฒจันทร์ตลอด
อ่า อ่า
ค่ะ ภูมิใจมาก
แม่ ปั้นน้องมากับมือขนาดนี้เสียเวลามามากมายขนาดนี้ถึงวันนี้ภูมิใจขนาดไหนครับ
ก็ภูมิใจค่ะภูมิใจเพราะว่าน้องอยู่ในเส้นทางตลอด
อืม อืม
ไม่เคยขี้เกียจซ้อมตั้งแต่เป็นมาร์คมาเล่นบอลตั้งแต่หกขวบค่ะ
อืม ครับ
น้องไม่เคยขี้เกียจซ้อมเลย อยู่ในระเบียบวินัยตลอดเวลา
อ่าฮะ ครับ
ก็คือสิ่งที่แม่ภูมิใจ
อืมอืม
คือความสุขของลูกก็คือความสุขของเรา
ครับ
เนาะ
แม่ลองพูดถึงแม่คนต่อไปที่กำลังมีลูกชายที่กำลังเล่นฟุตบอลในวันนี้แม่ให้กำลังใจแม่ๆเหล่านั้นหน่อยฮะ
ก็มันต้องอดทนอะเนาะ
ครับ
มันต้องอดทนมาก การเป็นแม่นักบอลนี่คือต้องอดทนสุดๆ
อืม
ในวันที่ลูกเจ็บ ในวันที่ลูกท้อ ในวันที่ลูกไม่ได้ลงหรือแม้แต่วันที่เขาได้ลงแล้วผิดหวัง
อืม อืม อืม
มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
อืม
เราคือกำลังที่จะ support แล้วก็อยู่เคียงข้างเขา ให้กำลังใจเขาอย่ากดดันลูก
อืม อืม ครับ
อย่าตำหนิลูก ทางที่ดีคือให้กำลังใจเขา
อืม
ถ้าทางที่เขาฝันมันยังฝันอยู่เขาก็จะพยายามค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่ก็คือคุณแม่ตัวอย่างในวันนี้พาลูกชายมาคว้าสามแต้มในบ้านได้ดีใจกับมาร์คอนุมัติแล้วก็คุณแม่ด้วยครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ